สวัสดีค่ะ อยู่กับแม่ดาแฟมิลี่นะคะ
กันยังพาได้เว้าอยู่เด้โอ้ยน้ำมนต์แล้วล่ะอยู่น้ำพ่อน้ำแม่ซั่นน่ะโอมซะคือยังละไปทำงานเลยเลย
มาเด้อมื้อเที่ยงนะคะ ตุ้มโฮม
อันนี้ละละเอียดขับรถขับเรือพาแม่มันไปหันไปนี่ <laughs> คุยเรียกอีโป
ป้าเข้าครัว
เขาว่าน้ำปูเมื่อกี้นี่จักอีมิวก็ได้คุยผู้ใดเนี่ยดอก
จะตำอะไรเนาะ
แต่ว่านั่งสวดส่วนอยู่อ่ะ
อืม
เขาบอกให้เว้าอันเสียงหมู่เสียงอันนี้นะเว้ามันเดี๋ยวก็เสียงหมิวละ
อืม
เพิ่นเพิ่นละโหเพิ่นละวะก็เสียงเหม็นหมิวละแม่
อืม
เสียงเตี๋ยวอะไรเงี้ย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 
เออ
เด็กน้อยพวกนี้วะ เฮ้ยอ่ะยี่ดอกหุ่นจักกับหุ่นจักมา มันไปเจอคอยนี่เป็นเรื่อง ตามข้าวปุ้น
อืม
จมไปน้ำตามไปน้ำคือสิแสบสินัว
ต้องต้องแบบ น้ำหลาย
บักเออน้ำไม่หลายต้องน้ำไม่หลาย น้ำมันต้องเยอะๆต้องเต่งเหลง เพราะว่าถ้าน้ำไม่เยอะมันจะดูด
ต้องตรงเลงใจบ่เอาน้ำอยู่บ่เอาน้ำล้างอยู่บ่ข้าวปุ้นนะ
อืม อืมไม่ต้องหรอก
ไม่เอาบ่
ต้มต้มสิมันจะ
บักหน้ากับว่ามีน้ำนะมีแต่เปลือก
มันอันนั้นมันมันสุกมันมันสุกอยู่ต้มสุกอยู่แต่ว่า
ๆแม่นะอีกหน่อยหนึ่ง
ไปล้างอันนี้ก่อนล้างมือก่อน
โกยังไม่สุก
ถ้าต้มซุกมันจะไม่แข็ง
ก็แช่น้ำอยู่แหวยังมียังมีดูดป่ะ
บ่
โกยมันแข็งเออค่อยมอยาวน้ำ
เอามาจานเอามา
แม่น้ำใส่ถ้วยแม่ มันกินนะ
เราอยู่เจ้านะ
นี่มะขามได้น้ำมะขามน้ำมาไปฟองวาง
มีคือ คือข้าวปุ้นนะคะล้างน้ำน้ำมันจังต่ำมันยังมีเละ
น้ำมะขามเธอ
ได้แต่มะขามไม่ได้แกง
เดี๋ยว เดี๋ยวมีเค็ม ใส่เท่าไหร่ก็ไม่เค็ม คนเท่าไหร่ทั้งหมดหน้าทั้งหมดกระเทียมทั้งหมดอะไร
นี่เราจะกินกันน้ำซั่ว
โอ้ แซ่หมอหนึ่ง อัน
เปิดระบบเลย
ยัง
นั่นเดี๋ยวฝาสม
คือมีเสื้อผ้าส้มเหรอมันยังนัวส้ม
น้ำ
น้ำ
เขาก็ใส่สอง
ค่อยตำค่อย
ปลาร้านะคะ
เขาจะใส่ให้สองฝาเลย
ผสมผสม
อ่ะ
บ่
ว้าวเป็นตะเข้มแต่บัดจุงรวงเลยบัด
มีเค็มตำมะโถเขาเชื่อสองช้อนพู
นี่ดอก เข้มกว่าครับ เข้มกว่าขับปุ่นกับมี่อยู่ เบื้องเนื้อมันก็หูว่าเนื้อมันข้นกว่าสีแดงเลยสีส้ม
แม่น ฟังแต่เสียงโค
โอ้ย เป็นแต่แซ่บแท้
ตวงลวงตวงลวง
ปานเสียงขับปุ่นลวกไม้เนาะ
ตำขนมจีน
ที่จืดเป็นทอน้ำแช่น้ำขนมจีนเนี่ย
ไม่ได้แซ่เพื่อนว่าล้าง
คิดมือใส่พร้อม <laughs> ใครกินแล้วก็ไม่ติดใจแล้วก็ให้รู้ไป
จานจานแม่จาน จานหมอเธอจานใหญ่จ้ะ
มันหลายอยู่อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอชิมก่อน
เอ้ยจะมีเสื้อมาโถพร้อมเนาะ
เออ
ถ้ามันเป็นสีเขียว
เธอบอก
แซ่บแซ่บแซ่บ มา
ทั้งเพชรทั้งแสบแสบอย่างถึงใจอ่ะ เอาไปเธออยู่มาโท
ฮะ
แล้ว
ว่าจนตำแล้วแล้วตัวจะมาใส่ยังงามนี่บ่
มันเขาล็อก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 เขาไม่ได้ต่ำนะ
มันสิบ่เฮียบ่ใส่จาน บ่ใส่ถ้วยวะ
เขาไม่ได้นะได้เขาล็อกล็อกล็อกอะไร
เสื้อจานน้อยก็นี่นะแม่
แมนบ่
อันนี้ก็ได้อะอันนี้ก็ได้
ไปเลยทำ
โอ้ย ดูลัง
นานพอดีเลยเลย
อืม
จังหวะ
อร่อยออกแสงเนี่ยแสงแดด แสงแดดตอนบ่ายสอง อืม
อย่างนี้
ไป ด้วย
โอเค
ยกไป
โคกนี่ยกแต่ละเดือเจ็บมาท้อง
มันได้เก่ง
ลูกใหญ่ละ
มันจะเก่งโคกนี่
นักนักแห้ง
อืม ถ้าอิ่มแล้วเขามีปลาไอ้
ค่อยเอาผักไป
ยังมีทอดกินบ่
แจ๋ว โอ้ย
แม่ไปกินบ่ยัง
เบิ้งละเอาอยู่
อีอุ่นอิ่มข้าวแล้วเลยโบราณ ซื้อจานตำมะฮุ่งไปแล้วกัน เพราะว่ามีช้อนคนอื่นที่เอามือหยิบเอาเด้อ
อยู่เพชร
ไม่ได้มันมีได้เพชรเหรอ
ถามเรื่องเพชรเห็นเพชรแล้วกินไม่ได้
น้ำพริกสองหน่อยหนึ่ง
ยายานเผ็ดบ่
อืมยานเพชร
พริกสองหน่อยหนึ่ง
ยานเผ็ดอืม ไม่ต้องย่านไม่ต้องย่าน
ที่มันไปแต่เช้ามาอื่น
เอ้ยอันนี้ก็พัง
เขาคิดว่าคนหลายเพราะว่าเขาเยี่ยมญาติไอ้
ไปชิด
ใกล้ชิด ก็เลยไปจองคิวแต่เช้าเอา เราพอให้ฟังนั่น เริ่มเอาอีซี่มาเข้าแล้วนะ
ไปละ อืมเสร็จพอดี เนื้อลง เนื้อนกนี่ก็
เออหนอกอ่ะ ปลูกมาแล้ว
แม่เขาตัดฟ้าในร้านเขาตัดต้นน้ำตะเลงเลยนะ
เห็นเขากินมันเนาะเป็นแต่แซ่บนะ
มีเสื้อป่า สมในแหวน
ขอบคุณน้ำจิ้ม
ต้องลวกใหม่แล้วก็เทจวกลงเลย ลวกใหม่ๆแล้วแต่พอมันยานเห็นอะไรอย่างนี้ ป้ากันมันจะเป็นผลเศร้าเนี่ยแล้วก็กัดก็เลยมีเศร้าก็จะแพ้ยา
กินน้ำไม่ไหล อันนี้ก็เผ็ด
ทำมาถูกกับเพชร
อืม
มามา
คุณพ่อแอนเสื้อพี่หลายก็ค่อย
อืม
โทษสับยาบ่
อืมให้ปุ๊
ทำไมใส่น้ำตาล ห้างอยู่บางนี้เถอะ
แล้วมันดังดัง นั่งกันไปหุ้จักเป็นนั่งกับเป็นที่หมุนมันเลย
มันดังๆบอก
นั่นเป็นทางเอง
มามา
มีทางไก่เลย
แต่ไม่รู้ก็เชื่อป่ะ นี่ก็พาทั้งหมดมาสอง พูดจากมัด เนี่ยมันแม่ กินข้าว ฉันไม่ให้
โอ้ คือเก่งแท้
พระเจ้าเราจนพูดนะว่าเอ๋พายเขานะ
มา
เออหมดเลยแม่หมดเลยคนว่ะ แต่มะขามว่าบ้างส้มๆแล้ว เคี่ยว มะขามมะกอกมะเอิกมะเขือเทศมีเบิดมะนาว
มาทุกแขนง
ครบสูตร
รสเป็นส้ม
โอ้โหเจ๊ผิด
มีส้มแห้ง ส้มผู้ดีอะไรโอ้ย
มา นี่ อยากเรียนน้องไอดิน
อ๋อ
นี่นะคะ
ถ่ายรูปให้แกไหม
นะเดี๋ยวหนูถ่ายนี่ป้าโชว์เลยเดี๋ยวหนูถ่ายภาพ หนึ่งสอง
เมื่อยังเก็บโต๊ะออกมาเลยเก็บงานบ่
เออแม่นละมา
ถ้ามาเก็บงานเราจะบริหารไม่ได้คะแรง ลดลงไปลง แบ่งให้ภาษาลงสูง
ไปเอางูกินน้ำเลยปอกปอกอยู่ห่างเห็นมันอยู่ห่าง
เออ
แล้วมันข้างในค่ะ
เงินมันบอกเงินไปโอน
อ๋อ
ไปโอนบอก
ก็ไปโอน
แม่เขาอีกแล้วก็เสียไปทำความสะอาดเลย
หิว
สวยงามระวังวันสวยแล้วมาส่งภาพมาเบิ่ง
ปอกปอกแล้วมันมันก็มันเออมันเอาไปเยี่ยมมัน
เออเสื้อมาเสื้อมะนาวมะนาวขม
มา
หนึ่งแล้วเขาซื้อหน่อยหนึ่ง
อืม
ดีไม่เชื่อหลาย
เอาภาษาไม่มากกว่ามัน
วันอาทิตย์
ลุงเสือเบิ้งโม้ยมาเลย
เราไปโรงเรียนมัน
ไหว้คู่มัน
รอ
โหแล้วไหว้คู่ทุกวันอาทิตย์เลยเนาะ
วันโคแล้วไม่เอสเพิ่มวันอาทิตย์นะ
เบิ้งโม้ยังเหลือ ทุกวันอาทิตย์ไม่เคยพลาด
ภาษาก็ต้องวันอาทิตย์ก็ต้อง ต้องพักผ่อน
คือรั้วเราน่ะเสร็จแล้วใช่ไหมรั้วน่ะ
แผนกรั้ว
มีมีแผนกรั้วด้วยเหรอ
ใช่มี
แผนก
วันนี้เราแยกกันสามทีมเด้
แผนกรั้วแผนก หัวใจ
อืม เดี๋ยวเราไปดูไอ้สเปรย์สีขาวมาไปเนาะ
แผนก
เดี๋ยวเราไม่เราลองเอาติมปัมไปติดดูวันเนี้ย แล้วก็
แผนกรั้วค่อยเอ็ดท่อแตก
มันมันจะมีช่องหนึ่งที่ค่อยทำอยู่น่ะ
ว่าจะจะไปหาซื้อท่อมาใส่ใหม่อยู่ท่อ
ฮะเขาแต่
ท่อต่อ
ทำไงแตก
เลาะลงไปมันเถอะ
เสร็จแล้วค่ะหลุดจากเลยน้ำแตก
เออ
อ๋อ
เลย
คอยเมื่อคืนก็แอบมีเป็นเบอร์
อันสุดท้าย
ว่าดา
ห้องน้ำ
อันสุดท้าย
ต่อบ่
เหรอ
เสร็จแล้วจ้ามีคอยในละโตะลงไปแล้วปอกหนึ่งจากออกมา
มีประดาเป็นคนต่อบ่เจ้าเป็นคนต่อใครเขาคนแตกก็ได้คนต่อบ่
อ่าค่อยค่อยน่ะเป็นให้โต๊ะประดาเป็นให้เล่
ค่อยนะรอบแรกค่อยเอฟแตกค่อยต่อแล้วล่ะ
อืม
อืม
วันนี้ก็แบบเออย่าซี่ได้ไปต่อน้ำบาน
อันนี้ก็เอออันนี้ก็
ที่ปักรักเว้น
ไม่หัวจ้ามันอยู่หลังเลยเนาะ
ค่อยขยับใหม่หมดเลยนะฝั่งเนี้ยไม่เคยเจอท่อเลย
เอาต่อไปก็จะจืดท้อ
อ๋อ
อืม
นะแถวนั้นนะมัน
ส่วนหางกับส่วนข้าอันนี้ใช่ไหมว่าฝั่งนู้นค่อยทำเสร็จแล้ว
ค่ะฝั่งเนี้ยเสร็จแล้วเนี่ย
เราเว้นก็จะในหัวใจ
ฝั่งทางนี้เสร็จแล้วใช่ไหม
ใช่เสร็จแล้ว
อ่าฝั่งนู้นก็เสร็จแล้วมันจะมีหน่อยนึงที่แบบว่า มันติดไอ้ไอ้สายยางเขาเลยล้มไว้ใช่ไหมฝั่งตรงนั้นตรงบันไดทางลงน่ะมันมันจะติดไอ้ก๊อกน้ำแล้วมันต่อสายยางลงไป
เออ ก็ด้านห้าด้านหน้าห้าอันนั้นก็เสร็จแล้วทำ
อันหน้าห้าอันใช่ไหมอ่ะ เดี๋ยวไปดู
ก็จะได้ออก
แต่ต้องไปเช็ค
แล้วก็
ไปซื้อท่อซื้อซิเลอ
ดูอีกทีว่า
เดี๋ยวไปเช็คว่า
วะ
ต้องทากาวอ่ะเพราะ
มันตรงอ่า
ซื้อ
มัน
รู้ค่อยซื้อมาอยู่
คำวะ
มันจะมีอันนึงที่แบบว่า
เด้ ก็เก่านะ
ยังอยู่บ่
มันจะเหลือช่องเล็กๆอยู่เขาเหลือไว้ให้เอาให้เอาหลอดให้เอาไอ้ท่อเปล่าๆมาใส่อะที่เราตัดไว้นะ
เออ เออ
ไม่ต้องเป็นสิบสิบเอ็ดอันอะที่มันช่องมาอยู่จะได้ไม่ต้องรื้อ แต่คือทั้งหมดนะเสร็จแล้วก็เราค่อยไปปรับว่ามันตรงมันสวยหรือยังนั่นแหละ
อืม
เดี๋ยววันนี้แดดร่มลมตกค่อยนั่น วันนี้ก็ไม่แดดร้อนเท่าไหร่นะพูดถึง
มันอาจจะไม่ค่อยตรงเท่าไหร่นะป้าเอียง
มันแฮม
เสือมาเสือพาไป
ซ้ายเอียงขวา
เราก็ค่อยไปดัดเลยเขาเนี่ยวันนี้ต้องไปดัดให้มันตรง
อืม
พอดัดตรงปั๊บแล้วก็ติดเทปได้ไหมเสือ ดัดตรงแล้วก็ติดเทปไว้ก่อนแล้วต้องเล็งให้มันตรงก่อน
อยู่ทางไหน
อืม
เวลาตอกตอนแรกนะใส่นะตรงเวลาตอกไม้แล้วไม้มันพาเอียงเนาะ
ไปมาเข้าตรงไหน อยู่ตรงไหน
จะเอาเลยมองเข้าไปก็เจอ
มันก็เลยบิด
นี่การจับไม้
บนชั้นข้างตู้เย็นนะ
มันบิดเพราะว่าเราตอกไม้ถ้าโคนไม้อยู่นี่แล้วมันปลายมันเด้งไปทีนึงอ่ะมันก็จะเนี่ย
อืม
ตรงต้นไม้คือเราเราไม่ต้องใส่เราปล่อยเลย เป็นช่องไว้
เออเอาเอาเอาใส่แล้วนะ
นั่น
เอา
ค่อยทำให้ดูแล้วไง
เอาแล้วนะ
ค่อยทำให้ดูก็เห็นหรือเปล่าของค่อยทำตรงนั้นน่ะค่อยว่างไว้เห็นไหม
เออนั่นแหละไปจอบมาให้น้ำเฮยนะ
อืม
โว้ยสันแล้วเอ็น
เออมองนั้นละ
ค่อยเอ็ดไปแล้วค่อยไปต่อหัน
เออทางโค้ง
เรียบร้อยจ้ะ
มันก็เห็นมันเหลือแล้วเห็นอันนั้นมันเหลือ
ค่อยว่างเอาไว้เพราะต้นไม้เดี๋ยวเราปลูกพวกเงินโพทองใส่ให้มันสวยไง
อืม
เขาอุตส่าห์ทำล็อกนี้แล้วก็ล็อกตรงข้ามไปแล้ว ไอ้นั่นน่ะ ก็ยังไปต่อใส่อีกเนาะไม่ต่อ
โอ้มันได้อยู่เนาะคอต่อเนาะจะซื้อมาละ
อืม ไม่ต่อน้ำใส่กัน
คอต่อนำ
มันคือผม
ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ